ก่อนที่พูดถึงปัญหาและอุปสรรคผมอยากจะพูดถึงความสบายใจความดีใจของผมก่อน คือในประเทศไทยเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยร่วมมือกันน้อยมาก ต่างคนต่างเก่ง นะผมเองผมโชคดีที่เริ่มจากมีนักศึกษาซึ่งฝักใฝ่ที่จะทำการวิจัย อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นพืชปักใต้ตอนที่ผมอยู่ที่ปักใต้ ก็มีดรวิตอนที่ปัจจุบันนี้จะเรียกนักศึกษาก็ไม่ได้แล้วนะเขาเป็นรองศาสตราจารย์ดรวิลาวัน <laughs> ซึ่งแถมยังเป็นรองที่รองคณบดีอยู่ด้วย ก็แล้วก็มีเพื่อนนะฮะคืออาจารย์นำไพซึ่งอยู่ที่เชียงใหม่ ซึ่งจากสองสองท่านนี้ก็ขยายงานของเราไปเรื่อยๆนะฮะ มีทั้งคนไทยนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นคนไทยแล้วก็ต่างประเทศก็เข้ามาร่วมกันมากมาย แล้วในขณะที่ผมเองระยะหลังก็พบว่านั่งอยู่ในแวดวงวิชาการในในมหาลัยมันแคบเกินไปแล้วมันได้ก้าวออกไปในแวดวงธุรกิจนะฮะก็ได้นำความรู้ประสบการณ์ที่เรามีอยู่ผลงานวิจัยทั้งหลายแหล่เนี่ยผันออกให้เป็นรูปธุรกิจออกมานะครับซึ่งตรงนี้เองก็มีส่วนที่ทำให้เราสามารถมองเห็นอนาคตงานวิจัยของเราและว่ามันควรจะไปในทิศทางไหนแล้วก็มีความเป็นไปได้ในการในเชิงธุรกิจอย่างไรที่จะสามารถทำให้เกิดอุตสาหกรรมยั่งยืนสร้างงานให้กับคนไทยแล้วเข้าช่วยเหลือประเทศโดยการนำสินค้าของเราส่งออกไปต่างประเทศนะครับสำหรับอุปสรรคนั้นน่ะก็แน่นอนล่ะครับก็ทุกอย่างที่เราทำเองไม่ได้ไปลอกเลียนแบบเขามันก็ต้องอาศัยความอดทนนะฮะ ทำแล้วก็ล้มล้มแล้วก็ก็ต้องทำต่อไปทำซ้ำทำซากจนกระทั่ง เราสำเร็จ โอกาสของความสำเร็จมันมีแน่นอนถ้าเรามีความเพียรพยายามนะครับ อุปสรรคสมัยก่อนเมื่อสามสิบปีที่แล้วการหาทุนหารอนในการทำงานวิจัยยากมาก บางครั้งเนี่ยเราก็เอาเงินเดือนของเราทำเองนะครับ บางครั้งก็เป็นเงินสมนาคุณจากตำแหน่งวิชาการของเราตำแหน่งทางคณะบริทางบริหารของเราอย่างเช่นเป็นคณบดีเราก็เอาเงินเดือนคณบดีเนี่ยมาให้นักศึกษาเป็นค่าใช้จ่ายอย่างนี้เป็นต้น มาปัจจุบันนี้ อุปสรรคของเราก็เพียงเป็นเพียงว่า อุปสรรคในการที่จะนำผลงานวิจัยของเราไปสร้างเป็นอุตสาหกรรมนำเข้าสู่ต่างประเทศได้อย่างไรนะครับ เป็นอุปสรรคอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งแต่ท้าทายมากขึ้นท้าทายมากขึ้นเพราะเป้าหมายของเราดูเหมือนว่ามันยิ่งใหญ่มากขึ้นถ้าว่าเราสำเร็จโอ้โหเราสร้างงานมากมายมหาศาลเราสร้างความภาคภูมิใจนอกจากให้คณะนักวิทยาศาสตร์ของเราเองแล้วเราก็ยังมีโอกาสที่จะช่วยเหลือประเทศชาติของเราเมื่อผันกลับไปตรงที่ผู้ร่วมงานของเราใหม่นะครับโอกาสที่ผมได้เข้ามาคิดในเชิงวิพากษ์ แวดวงธุรกิจเพื่อนำผลงานวิชาการของเราไปของเราไปใช้เนี่ย เราก็ได้ประสบพบว่า เมื่อเราได้ มีโอกาสสัมผัสกับนักวิทยาศาสตร์อีกสาขาวิชาหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็ทำให้เปิดของเราเปิดโลกทัศน์ออกไปกว้างขวางมากเลยอย่างเช่นอาจารย์ปรัชญาอาจารย์สิริวัลนะฮะเมื่อกี้เราที่อีกท่านหนึ่งที่ลืมพูดไปคืออาจารย์เสาวลักษณ์นะคือนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้เนี่ย เป็นรุ่นน้องนะฮะแต่ความสามารถสูงนะฮะมันทำให้ผมเปิดโลกทัศน์แล้วก็มองเห็นโอกาสที่จะนำ GM-1 เนี่ยไปใช้ในแวดวงธุรกิจมากทีเดียวนะครับโอกาสเนี่ยผมก็เลยเชิญทุกท่านเข้ามาในร่วมในการสร้าง สร้างความฝันด้วยกัน ความฝันที่จะเอาวิชาการ ที่เราสัมผัสได้ที่เราผลงานของวิชาการเรื่อง GM-1 เนี่ยมาสร้างอนาคตให้กับตัวเราเองแล้วก็ อุตสาหกรรมไทยครับ ผมก็ไม่ทราบว่าใครตื่นเต้นมากกว่าใคร <laughs> เพราะว่าบางทีเนี่ยเมื่อจริงๆอาจารย์ปรัชญาอาจารย์ตื่นเต้นแต่อาจารย์ปรัชญายังหนุ่มกว่าผมแล้วตื่นเต้นแกนอนหลับแต่เวลาตื่นเต้นผมนอนไม่หลับ <laughs> คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราเราจะนักวิชาการกลุ่มเราจะเป็นอย่างนี้ เราจะเริ่มจากการถกกินข้าวไปด้วยกันสนุกสนานกันไปด้วยกันบางทีก็เหมือนกับไปตลกตกการนะฮะไม่ไม่รู้ไม่ดูไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ แต่พอหลังจากคุยเสร็จแล้วโอ้โหเครียดมากเลยเพราะมันต้องคิดต่อนะฮะมันก็เออเกิดมีการจุดประกายในระหว่างที่เราคุยกันนะครับ เอ่ออย่างเช่นสิ่งที่เราพบในปัจจุบันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาภูมิคุ้มกันให้สมดุลเนี่ย มันก็ไม่ได้เคยอยู่ในความคิดของผมเลยนะฮะก่อนที่ได้พบกับนักวิจัยกลุ่มใหม่อย่างเช่นกลุ่มของอาจารย์ปัญญา แต่จากที่เราคุยกันเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำข้อมูลเพิ่มเติม พอได้จุดหนึ่งผมก็แย่อาจารย์ปัญญาเอ๊ะตรงนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็ต้องอีกอีกจุดหนึ่งด้วยใช่ไหม การที่มันจะไปลดต้นตอของโรคมันอาจจะไปช่วยทำให้เกิดการรักษาโรคได้ด้วยนะ ก็อาจารย์ปรัชญาบอกโอ้อาจารย์อาจารย์จุดประกายให้ผมอีกแล้วนะเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปทำใหม่อีกแล้วนะโอ้ก็ก็มันก็เป็นอย่างนี้ฮะเพราะเราก็ตื่นเต้นอยู่ไปเรื่อยๆส่วนอาจารย์ปรัชญาตื่นเต้นแล้วนอนหลับผมตื่นเต้นแล้วนอนไม่หลับ จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะ ที่ช่วยคน ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ มาก เกือบจะครอบจักรวาล ที่ผมบอกว่าเกือบจะครอบจักรวาลปั๊บเนี่ยหลายๆคนก็บอกอาจารย์พิเชษฐ์โม้อีกแล้วจริงๆเวลาที่ผมโม้ผมมีศิลปะในการโม้เพราะผมโม้จากสิ่งที่มันเป็นจริงนะฮะแต่อาจจะพูดแล้วมันเหมือนเหมือนโม้เพื่อให้คนเชื่อ แต่ทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงทั้งนั้น สิ่งที่เราพบพบว่า ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ย ที่เดิมมีอยู่แล้วก็มาเสริมกับข้อมูลใหม่ที่เข้าเข้ามาเนี่ยทำให้เราสามารถอธิบายได้หมดเลยว่าสารของเราเนี่ยทำไมสามารถออกฤทธิ์ในการรักษาโรคนั้นออกฤทธิ์ในการป้องกันโรคนี้ออกฤทธิ์ในการเสริมสุขภาพแล้วสามารถทำให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นมรดกเป็นสมบัติที่สำคัญมากๆถ้าหากว่าเราไม่มีภูมิความความรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันจะบอด มันจะไม่มีทางพัฒนาต่อไปได้เลยอย่างที่ผมบอกตลอดเวลาว่าเราจะต้องรู้ถึงสิ่งที่เราพัฒนานะว่ามีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้จริงๆ เราต้องรู้ถึงสารที่เราใช้ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยถึงระดับโมเลกุลนะถ้าเราไม่ทราบว่าถึง มีโมเลกุลเป็นอย่างไรและออกฤทธิ์อย่างไรโอกาสของการพัฒนาไม่มีนะครับแล้วเมื่อเมื่อเรารู้เราก็ต้องเข้าใจว่าสารที่เราพัฒนาเนี่ยต้องปลอดภัยนะ ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เป็น factor สำคัญของการพัฒนายาที่จะทำให้สำเร็จมันมีอยู่ครบถ้วนกระบวนความในสาร GM-1 ของเราซึ่งก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ GM-1 จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นซึ่งในที่สุดอาจจะเป็นยาก็ได้แม้กระทั่งเป็นยาฉีดก็อาจจะเป็นได้นะฮะถ้าผมมีอายุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบปีนี่มันอาจจะเป็นได้นะแต่ว่าแต่ที่ที่แน่ชัดชัดเจนอย่างยิ่งก็คือว่าภายในระยะเวลาห้าปี ผมเชื่อว่าสารสกัดจาก GM-1 ของทีมของเราจะสร้างกระแสในเมืองไทยแล้วก็กระแสโลกในแง่ที่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ฉมังมากๆในเรื่องของการช่วยให้คุณภาพชีวิตของคนเกือบ ที่มีปัญหาเกือบทุกปัญหา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วเราก็สามารถบอกกับเขาได้ว่าคุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โรคของคุณหาย อาการของคุณดีขึ้นเพราะอะไร ในเชิงชีวเคมีในเชิงวิทยาศาสตร์ ผมอยากจะเรียนว่า งานวิจัยเรื่องมังคุดของเราเนี่ย เป็น เป็นบ่อเกิดที่ทำให้เกิดอุตสาหกรรมของบริษัทหนึ่งในอเมริกา เขาสร้างเงิน สี่หมื่น ล้านบาทในเวลาสองปีนะฮะโดยการเอาน้ำมังคุด ไปจำหน่ายในอเมริกาแล้วก็ใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ของเราเสียส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็ไปขายน้ำมังคุด โดยที่ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าน้ำมังคุดที่กินแล้วมันอร่อยเนี่ยมันจะช่วยรักษาโรคนั้นรักษานี้ได้ เขาก็อ้างอิงในสิ่งที่เราทำในห้องแลบกับหนูนะฮะว่ามันอาจจะอย่างนี้อาจจะอย่างนั้นอาจจะอย่างนี้แต่ด้วยโอกาสที่ว่าด้วยด้วยสาเหตุที่ว่า น้ำมันอร่อยนะครับ Queen of the Fruit นะที่เราว่ากันแล้วพอใช้ไปปั๊บ ก็มีการขยายในเชิงการตลาดใช้ ความเชี่ยวชาญของการตลาดของเขาขยายผลิตภัณฑ์ของเขาไปได้กว้างที่พอคนกินแล้วอร่อยแล้วมันได้ผลด้วย เหมือนกับที่เราพบในห้องแลบเลยมันก็ปากต่อปากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคนที่ทำการตลาดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ในอเมริกาไม่รู้ว่าเขากำลังเจออะไรในตอนนั้น และจนถึงกระทั่งปัจจุบันนี้เขาก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าที่สาเหตุที่คนกินแล้วอาการโน้นอาการนี้ดีขึ้นมากมายหลายประการนี้นะเป็นเพราะอะไร นะฮะเพราะมือของเขาไม่เคยเปื้อนสารที่เรียกว่าแซนโทน ซึ่งต่างจากเรา มือของเราเปื้อนแซนโทนมาเป็นเวลา สามสิบ กว่าปีนะฮะเพราะฉะนั้นคณะนักวิทยาศาสตร์ของเราจึงเป็นคณะนักวิทยาศาสตร์ที่มีขุมปัญญา และภูมิความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับเรื่องแซนโทนและ GM-1 มากที่สุดในโลก ด้วยสาเหตุนี้เองเราจึงเชื่อมั่นว่าศักยภาพของผลิตภัณฑ์ที่เราจะพัฒนาเนี่ยจะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่นำโลกนะฮะ นำทุกๆประเทศนำคณะนักวิทยาศาสตร์ทุกๆคณะในโลกนี้นะครับ